หม้อทอดไร้น้ำมันเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยม ซึ่งช่วยทอดอาหารโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน ซึ่งเหมาะสำหรับคนรักของทอดแต่ไม่อยากอ้วน เนื่องจากทุกวันนี้มีหม้อทอดไร้น้ำมันให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อ จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าควรเลือกซื้อแบบไหนดี ฉะนั้นวันนี้เราจึงรวบรวมหม้อทอดไร้น้ำมันที่น่าใช้มาฝากกัน ที่สำคัญงบประมาณหลักพันเท่านั้น ใครอยากมีหม้อทอดไร้น้ำมันไว้ใช้ที่บ้านก็ตามมาดูกันเลยครับ หม้อทอดไร้น้ำมัน Otto รุ่น CO-725 ทำงานด้วยระบบหมุนเวียนลมร้อน ช่วยให้อาหารสุกโดยปราศจากน้ำมัน และไม่มีควัน ผลิตจากพลาสติกเคลือบอย่างดี ทนความร้อนสูง เคลื่อนย้ายสะดวก ตัวหม้อทอดผลิตจากโลหะเคลือบสารป้องกัน ช่วยไม่ให้อาหารติดภาชนะ ใช้งานไม่ยาก ถอดล้างทำความสะอาดง่าย มีปุ่มตั้งค่าตามชนิดของอาหาร สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาที ปรับอุณหภูมิได้สูงถึง 200 องศาเซลเซียส ความจุขนาดอยู่ที่ 2.8 ลิตร กำลังไฟฟ้า 1,300 วัตต์ ราคาอยู่ที่ 1,999 บาท 2. หม้อทอดไร้น้ำมัน smart home รุ่น MV-014 ทำงานด้วยการใช้ลมร้อน ทำได้ทั้งทอด อบ คั่ว และย่าง แบบปราศจากน้ำมัน ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก PP ตัวหม้อผลิตจากเหล็กเคลือบเทฟลอน ช่วยป้องกันอาหารติด ถอดออกง่าย ทำความสะอาดสะดวก มีไฟแสดงการทำงาน มีระบบจับเวลา มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาที ปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส ความจุขนาด 2 ลิตร ราคาประมาณ 2,990 บาท 3. หม้อทอดไร้น้ำมัน haier รุ่น HAF-K25B2 ดีไซน์ทันสมัย ใช้งานง่าย ใช้งานสะดวก และทำความสะอาดง่าย มาพร้อมกับเทคโนโลยี Air Boost ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม มีระบบทำความร้อนทั่วทิศทาง ช่วยให้อาหารสุกไวขึ้น และทั่วถึง มีโปรแกรมป้องกันความร้อนสูงเกินไป มีไฟแสดงการทำงาน มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เสียงเงียบ ลิ้นชักและตะแกรงสามารถถอดล้างออกได้ สามารถทำอาหารได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น ทอด อบ ปิ้ง ย่าง และเบเกอรี่ สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 60 นาที และปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส ความจุอยู่ที่ 2.5 ลิตร ราคา 3,490 บาท 4. หม้อทอดไร้น้ำมัน รัสเซลฮอฟ รุ่น RH-22101-56 ทำงานด้วยระบบไซโคพีพลัสที่มีเทคโนโลยีทำความร้อนแบบฮาโลเจนและพัดลม ช่วยควบคุมการหมุนเวียนลมอัตโนมัติ ทำให้อาหารสุกทั่วถึงและสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องเขย่า ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งอบ ย่าง คั่ว ทอด แบบไม่ใช้น้ำมัน มีหน้าจอสัมผัสแบบดิจิตอล ทำความสะอาดง่าย มีอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่น ตะแกรงย่าง ที่ทำเคบับ หรือที่ย่างบาร์บีคิว มีระบบตั้งเวลาได้ สามารถตั้งเวลาได้ และตั้งโปรแกรมล่วงหน้าได้ ปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส กำลังไฟฟ้า 1,300 วัตต์ ความจุ 2.5 ลิตร ราคา 5,250 บาท 5. หม้อทอดไร้น้ำมันมินิเมกรุ่น MAC1 ทำงานด้วยระบบหมุนเวียนความร้อน ซึ่งช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ มีฟังก์ชันป้องกันความร้อนสูงเกินไป และมีฟังก์ชันหยุดอัตโนมัติเมื่อเปิดฝาเครื่อง ประหยัดพลังงาน ขนาดกระทัดรัด ใช้งานได้ทั้งอบ ปิ้ง ย่าง และทอดไร้น้ำมัน มีถาด ตะกร้า ตะแกรงย่าง และตะแกรงขนมปังให้ในตัว สามารถตั้งเวลาได้ถึง 30 นาที ปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส ความจุ 5.5 ลิตร ราคา 5,350 บาท 6. หม้อทอดไร้น้ำมัน tefal รุ่น FX10015 มาพร้อมกับเทคโนโลยีความร้อนหมุนเวียน ช่วยให้อาหารสุกกรอบอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว สามารถประกอบอาหารได้หลากหลาย ทำได้ทั้งทอด อบ ปิ้ง และย่าง และมีไฟแสดงการทำงาน มีเสียงเตือน และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อทำงานครบเวลา สามารถถอดและนำออกมาทำความสะอาดได้ง่าย และสามารถตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาที ปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส ราคาประมาณ 5,490 บาท 7. หม้อทอดไร้น้ำมันซัมเมอร์รุ่น Magic Over มาพร้อมกับเทคโนโลยี Air Boost ทำให้ลมร้อนแบบกระจายตัว ช่วยให้อาหารสุกไวขึ้น โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน และพิเศษสามารถรีดไขมันส่วนเกินออกจากอาหารได้มากถึง 80% สามารถทำอาหารได้หลากหลาย ทั้งทอด ปิ้ง ย่าง คั่ว อบ และผัด ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก ABS และสเตนเลสคุณภาพดี ตัวตะแกรงเคลือบป้องกันอาหารติด และทำความสะอาดง่าย มีปุ่มตั้งค่าตามชนิดของอาหาร มีหน้าจอสัมผัส สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาที และปรับอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาเซลเซียส กำลังไฟ 1,400 วัตต์ ความจุขนาด 3 ลิตร ราคาประมาณ 5,950 บาท 8. หม้อทอดไร้น้ำมัน Princess รุ่น 182020 ดีไซน์กระทัดรัด ออกแบบอย่างพิถีพิถัน จึงช่วยประหยัดพื้นที่การใช้งาน มีหน้าจอเป็น LED ระบบดิจิตอล ใช้งานง่าย สะดวกสบาย มาพร้อมกับระบบหมุนเวียนแบบ high speed ช่วยให้ทำอาหารได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน หรือใช้น้ำมันน้อยมาก สามารถประกอบอาหารได้ครบ ทั้งทอด อบ ย่าง และรมควัน อีกทั้งยังสามารถปรับอุณหภูมิ และตั้งเวลาได้ตามต้องการ ความจุ 3.2 ลิตร กำลังไฟฟ้า 1,500 วัตต์ ราคาประมาณ 6,690 บาท 9. หม้อทอดไร้น้ำมัน Philips รุ่น HD 9621 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Turbo Star มีทั้งลมร้อนไหลเวียน และลมร้อนโดยตรง ช่วยให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว โดยไม่ต้องพลิกหรือใช้น้ำมัน อีกทั้งยังช่วยลดไขมันสูงสุดถึง 80% สามารถทำได้ทั้งทอด อบ ย่าง และรมความร้อน ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกอย่างดี ตะกร้าเคลือบสารกันติด ถอดชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดได้ง่าย และมีระบบปิดเครื่องอัตโนมัติ มีสัญญาณบอกเมื่อพร้อมใช้งาน สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาที กำลังไฟอยู่ที่ 1,425 วัตต์ ราคาประมาณ 8,990 บาท 10. หม้อทอดไร้น้ำมัน tefal รุ่น FX202 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Air Booster ทำให้ช่วยกระจายความร้อนได้เป็นอย่างดี ทั่วถึงและรวดเร็ว สามารถลดน้ำมันส่วนเกินในอาหารได้มากถึง 95% ทำได้ทั้งทอด อบ ปิ้ง ย่าง และเบเกอรี่ มีปุ่มตั้งค่าตามชนิดของอาหาร 8 ชนิด ตัวเครื่องสามารถสัมผัสได้ ไม่ร้อน มีระบบหยุดการทำงานอัตโนมัติ มีระบบตัดไฟ และเสียงเตือนเมื่อครบเวลา และยังรองรับอาหารที่เป็นของเหลว สามารถตั้งเวลาได้นานถึง 60 นาที กำลังไฟฟ้า 1,430 วัตต์ ราคาประมาณ 9,990 บาท เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมัน 10 รุ่นที่เราแนะนำท่านมา ต้องบอกเลยว่านอกจากเครื่องครัวยอดฮิตอย่างหม้อกระทะและเตาอบแล้ว บางครั้งเราก็ควรมีหม้อไร้น้ำมัน หรือหม้อทอดไฟฟ้าติดบ้านไว้บ้างเหมือนกัน เผื่อวันไหนอยากทำอาหารแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน จะได้หยิบมาประกอบอาหารได้แบบเฮลตี้นั่นเอง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ